กลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับพวกเรานะคะรอดอนิวเจน
บ นิวเจน
ในปัจจุบันนะคะ ประเทศของเรามีการพัฒนาเป็นอย่างมาก แล้วก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ ที่เราควรเรียนรู้และควรตระหนักถึงค่ะ
แต่ยังมีความจริงอีกมากมายที่เพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
และในวิดีโอนี้นะคะ เราจะนำความจริง 3 อย่างมาเปิดเผยให้เพื่อนๆทราบกันค่ะ
จะน่าสนใจจะน่าแปลกแค่ไหนเราไปดูกันเลยคร
ไปเลยัค่ะ
บ รู้หรือไม่ไทยเคยมีกษัตริย์สองพระองค์ครองราชย์ร่วมกันในสมัยรัชกาลที่ 4
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 4 เป็นบุตรของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 4 ทรงเชื่อและศรัทธาในด้านศาสนาเป็นอย่างมาก และไม่ปรารถนาจะขึ้นครองราชย์เลยให้น้องชายคือพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์แทน แต่พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสนอให้พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ด้วยกัน บ้านเมืองในสมัยนั้นถือว่าเจริญรุ่งเรือง เพราะมีกษัตริย์สองพระองค์ที่เก่งทางด้านศาสนา ด้านการออกรบ และด้านสงคราม การปกครอง ภายหลังพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนม์ก่อน เลยขึ้นชื่อพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นกษัตริย์ในรัชกาลที่ 4
รู้หรือไม่ในรัชกาลที่ 5 ไทยเคยถูกล่าอาณานิคมโดยฝรั่งเศสด้วยวิธีที่น่าตลกที่สุด
ในรัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสได้นำเรือล้ำเข้ามาในเขตของประเทศไทย ทางเราได้ทำการยิงปืนใหญ่เพื่อเตือนในครั้งแรก แต่ฝรั่งเศสยังล้ำเข้ามาเรื่อยๆ จนเราต้องยิงปืนใหญ่เป็นครั้งที่สอง ก่อให้เรือของฝรั่งเศสล่ม ต่อมาฝรั่งเศสได้เรียกค่าปฏิคมสงครามจากไทยเป็นมูลค่า 3 ล้านฟรังก์ พร้อมทั้งหันปืนใหญ่ไปทางชุมชน และหันปืนใหญ่อีกฝั่งไปทางราชวัง ในขณะนั้น แม้ว่าไทยจะถือเป็นประเทศมหาอำนาจ และมีค่าเงินแข็งตัว แต่เงิน 3 ล้านฟรังก์ถือว่ามากโข แม้กษัตริย์รวบรวมเงินจากราชวงศ์และดึงเงินจากถุงแดงมาก็ยังไม่พอ จนประชาชนต้องรวบรวมเงินกันมาจ่ายค่าปฏิคมสงครามให้แก่ฝรั่งเศสจนครบในที่สุดภายในเวลา 46 ชั่วโมงนั่นเอง
พี่เอคะ
อะไรเหรอน้องเมจิก
รู้หรือไม่ในรัชกาลที่ 6 ประเทศไทยเคยมีเมืองจำลอง ไว้ทดสอบระบบการปกครองด้วยค่ะพี่เอ
จริงเหรอ น้องเมจิก
อยากรู้ก็ต้องไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
ในปี 2475 รัชกาลที่ 6 คณะราษฎรได้พยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงให้ดำรัสว่า ประเทศนี้พร้อมแล้วหรือยังที่จะมีการปกครองแบบมีผู้แทน ตามความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าขอย้ำว่าไม่ และพระองค์ได้ทรงอนุญาตให้ตั้งเมืองจำลองขึ้นมา ชื่อว่าเมืองดุสิตธานี เพื่อทดลองระบบการปกครอง แต่ก็ได้ล้มเหลวไปในที่สุด แล้วพวกเรา
นักศึกษาวิชาทหาร
นักเล่าประวัติศาสตร์
ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 41
ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ